ของการรัฐประหารที่รถถังไปเสียถึง2ครั้งนะครับหน้ารัฐสภา นะครับหลังจากที่มีคำสั่งจำคุกนาจิบ ราซักอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับในข้อหาทุจริต 1MDB นะครับหรือ One Development Berhad นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็จู่ๆก็เกิดรถถังเสียถึง2ครั้งนะครับหน้ารัฐสภาทำให้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ จึงเกิดเขาเรียกว่าคานอำนาจและเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองเรื่องการรัฐประหารที่อาจจะเกิดขึ้นในมาเลเซีย สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในมาเลเซียกำลังวุ่นวายเลยที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศ ตอนนี้ต้องยอมรับ นะครับว่าน่าจับตามองเพราะตอนนี้ทั้งหุ้น ทั้งบิตคอยน์ทั้งทองคำนะฮะร่วงลงอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้น ลิทรัสนะครับตัวเก่งนะฮะนายกรัฐมนตรีของอังกฤษกล้าวยุคแห่งความใจเย็นนั้นจบลงไปแล้ว ลิทรัส ประกาศกร้าวจะยกระดับการใช้จ่ายด้านกลาโหมของสหราชอาณาจักรหากได้เป็นนายกรัฐมนตรีในนั้นก็รวมถึงการผลักดันการเดินหน้ายกเครื่องขีปนาวุธ ไทรเดนนะครับพร้อมเตือนว่ายุคแห่งความใจเย็นนั้นจบลงเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่รัสเซีย สามารถหยุดการส่งออกก๊าซธรรมชาติที่ป้อน นะครับไป EU เกินกว่า 1 ปี ปรากฏว่าโดยไม่ต้องก่อความเสียหายจะร้ายแรงใดๆต่อเศรษฐกิจของประเทศตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างความเห็นของบรรดานักยุทธศาสตร์ของสถาบัน Capital Economics นะครับที่บอกว่าคาดสหรัสเซียเศรษฐกิจของรัสเซียจะอยู่รอดยาวนานนับปีแม้ตัดก๊าซป้อนไปยังฝั่ง EU ก็ตาม นะครับในขณะที่ เยอรมนีตอนนี้ก็โล่งเลยทีเดียวนะฮะกักตุนก๊าซได้เร็วกว่าคาดหมาย อาจจะรอดวิกฤตช่วงฤดูหนาว เยอรมนีกำลังเดินเครื่องเต็มอัตรานะครับในคลังสำรองก๊าซธรรมชาติให้เร็วกว่าคาดหมายแม้ถูกรัสเซียตัดลดอุปทานลงอย่างรวดเร็วนะครับและน่าจะทำให้ทำตามเป้าหมายเร็วกว่ากำหนดจากเดิมที่วางเอาไว้ในเดือนตุลาคม ตามการเปิดเผยของรัฐบาล ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่เป็นที่ฮือฮาสาวอังกฤษนะครับจารึกประวัติศาสตร์เป็นคนแรกในการประกวดนางงามนะครับโดยไม่มีการแต่งหน้าใดๆผู้เข้ารอบสุดท้ายนะครับเวทีมิสอังกฤษกลายเป็นสาวคนแรกที่เข้าร่วมประกวดโดยไม่มีการแต่งหน้าในประวัติศาสตร์เวทีประชันความงามที่มีนานกว่า1ทศวรรษ เมริซา ราอูฟนะครับสาวงามวัย 20 ปีจากกรุงลอนดอนนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากเข้ารอบชิงชัยด้วยหน้าสดและเวลานี้เธอจะเข้าประกวดรอบสุดท้ายลุ้นชิงมงกุฎ ครอบครองในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ นะครับในขณะที่ สหภาพยุโรปนะครับบอกว่าเชื่อว่าการคว่ำบาตรของรัสเซีย จะได้ผลในระยะยาวแต่ช่วงนี้ต้องทนผลกระทบไปก่อน โจเซฟ บอเรนนะครับ หัวหน้านโยบายฝ่ายต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือ EU ยอมรับ EU ต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่หลวงต่างๆสืบเนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรที่พวกเขากำหนดเล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีรุกรานยูเครนอย่างไรก็ตามเชื่อว่ามาตรการการคว่ำบาตรจะได้ผลในระยะยาว เพราะเศรษฐกิจของมอสโกจำเป็นจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของฝั่งตะวันตก นะครับในขณะที่ชายนากาปรากฏว่าช็อกนะครับ ฝันกำลังหั่นแพะตื่นมาเลือดสาดแท้จริงตัดเจ้าโลกของตัวเอง ชายรายหนึ่งนะฮะในนากาเมื่อเร็วๆนี้ตื่นขึ้นมากับเหตุการณ์สุดช็อกหลังพบว่าเผลอตัดอวัยวะเพศของตนเองและถุงอัณฑะ ระหว่างนอนฝันว่ากำลังหั่นศพแพะนะครับโคฟี่อัตตานะครับวัย 47 ปีงีบหลับบนเก้าอี้เมื่อ 12 สิงหาคม และฝันว่าตัวเองกำลังฆ่าและหั่นแพะตัวหนึ่งเพื่อเตรียมทำอาหารทันใดนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงและพบว่า ตัวเองนะครับถือมีดเล่มหนึ่งอยู่ในมือและตัดอวัยวะเพศของตนเองอย่างไรก็ตามตัวต้นเหตุในการผ่าตัดครั้งนี้มีราคาสูงครอบครัวจะแบกรับไว้ไหวนะครับอัตตาและภรรยาจึงจำเป็นจะต้องมีการขอทุนนะ เพื่อทำการรักษานะครับอินเดียก็ระเบิดตึกแฝดสูงนะฮะเกือบ100 เมตรหลังก่อสร้างผิดกฎหมาย ตึกระฟ้านะครับสองหลังที่ก่อสร้างอย่างผิดกฎหมายใกล้กรุงนิวเดลีของอินเดีย ถูกระเบิดทำลายนะครับ เมื่อ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยถือว่าเป็นปฏิบัติการทำลายตึกสูงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมาในประเทศ ในระยะเวลาไม่ถึง 10 วินาทีทางการอินเดียอพยพประชาชนกว่า 1,500 คนออกนอกพื้นที่ล่วงหน้า 7 ชั่วโมงก่อนที่ทางเจ้าที่จะกดชนวนระเบิด ทำลายอาคารแฝด 32 ชั้นและ 29 ชั้นที่มีความสูงถึง 100 เมตรในเมืองดอยนาชานกรุงนิวเดลีนะครับในขณะที่หญิงแคนาดา ปรากฏว่าช็อก นะครับ3 วันโดน ตัดบัตร 2.2 แสนนะครับบริษัทอ้างนะฮะขับไป 36,000 กิโล หญิงชาวแคนาดาช็อกนะครับหลังจากถูกบริษัทรถเช่าเรียกเก็บเงินกว่า 8,000 ดอลลาร์แคนาดาหรือประมาณ 220,000 บาทโดยอ้างว่าเธอเอารถไปขับระยะทางกว่า 36,000 กิโลในระยะเวลาแค่ 3 วันซึ่งเธอยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับซึ่งปรากฏว่าเธอบอกว่าฉันเพิ่งรู้ ตอนนั้นว่าโดนนะครับเอวิสตัดบัตรไปกว่า 8,000 ดอลลาร์สหรัฐเธอกล่าวกับสำนักข่าว CTV เมื่อเช็คดูรายละเอียดพบว่าเอวิสเรียกเก็บเงินเธอสำหรับการขับรถระยะทาง 36,482 กิโลเมตรโดยคิดค่าเช่าในอัตรา 25 เซนต์ต่อ 1 กิโลซึ่งหมายความว่าเธอต้องขับรถด้วยความเร็วประมาณ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลา 72 ชั่วโมงติดต่อกันล่าสุดโฆษกของเอวิสได้ออกมาชี้แจง ผ่านสื่อของบริษัทว่าขออภัย ต่อโบนิเฟสนะครับและคืนเงินส่วนต่างให้กับเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเมินโลกร้อน นะครับเผยมหาเศรษฐียุโรปแห่นั่งเครื่องบินส่วนตัวเพิ่มขึ้นถึง30%เลยทีเดียว มหาเศรษฐีนะครับในยุโรปหันไปใช้บริการเครื่องบินส่วนตัวเพิ่มสูงขึ้น 30% ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับช่วงก่อนการระบาดโควิด -19 ที่มีแหล่งท่องเที่ยวตากอากาศอย่างอีบีซาในสเปนและไมโคนอสในกรีซซึ่งเป็นจุดเป้าหมายของการเดินทางยอดนิยม นะครับข้อมูลจากสมาคมธุรกิจยุโรปนะครับระบุว่าการใช้เครื่องบินส่วนตัวในภูมิภาคยุโรปเพิ่มขึ้น 30% จากช่วงก่อนโควิดมาอยู่ที่ประมาณ 17,900 เที่ยวต่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยที่ลอนดอนได้มีการใช้เครื่องบินส่วนตัวมากที่สุด 12,000 เที่ยวบินขณะที่ เนเปิลนะครับอัมสเตอร์ดัมเบอร์ลินมีอัตราการเพิ่มของการใช้เครื่องบินส่วนตัวสูงสุดในสนามบินยอดนิยมต่างๆเมื่อเทียบกับสถิติในปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งศาลจำคุก 34 เดือนฮะ โจรแสบฮะขโมย ‘ตดใส่หน้าตำรวจ ชายชาวอังกฤษถูกศาลพิพากษาจำคุก 34 เดือน หลังผายลมใส่หน้าตำรวจ ระหว่างที่เข้าไปทำการขโมยของในห้างเทสโก้เมื่อหลายเดือนก่อน แมทธิว แฮปกูดนะครับวัย 41 ปีเข้าไปขโมยเบียร์และน้ำแอปเปิลมูลค่า 33 ดอลลาร์ออกจากร้านเทสโก้เมื่อ 21 มีนาคมแถมยังไปขโมยบุหรี่ไฟฟ้าในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับเมื่อถูกตำรวจเข้าล็อกตัว หัวขโมยรายนี้จึงตัดสินใจงัดไม้ตายด้วยการผายลมสุดแรงใส่หน้าตำรวจนายนี้นะครับก่อนหน้านี้ 2-3 ปีเคยมีชายชาว ออสเตรียนะครับคนหนึ่งถูกสั่งปรับ 500 ยูโรฐานปล่อยตดเสียงดัง สนั่นใกล้ๆเจ้าที่ตำรวจพร้อม เจ้าตัวจะยื่นอุทธรณ์รับการลดค่าปรับเหลือ 100 ยูโรนะฮะผู้พิพากษา ระบุว่าเกียฟกูดมีประวัติก่อคดียาวเป็นหางว่าวและถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงอย่างน้อย 31 ข้อหาจากทั้งหมด 83 ข้อหาซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วนะสาเหตุมาจากการติดเหล้าล้วนๆเลยทีเดียวนะครับข่าวลือที่กำลังเกิดขึ้นเป็นเรื่องของการปฏิวัติปรากฏว่ารถถังของมาเลเซียเกิดเสียกลางทาง 2 วันซ้อนใกล้ รัฐสภาของกัวลาลัมเปอร์โซเชียลมีเดียเสือเหลืองกระหึ่ม นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากลายเป็นเรื่องตื่นตัวนะครับเมื่อมีรถถังของกองทัพมาเลเซียเกิดเสียระหว่างทาง ถนนซ้ำถึง 2 วันซ้อนติดต่อกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์สร้างความสับสนให้กับการจราจรซึ่งติดขัดและกองทัพมาเลเซียก็ออกมารีบขอโทษ โซเชียลมีเดียเสือเหลืองฮะ ล้อเปรียบเทียบสิงคโปร์ต้องการรถถังป้องกันถนนแต่ถนนมาเลเซียต้องปราบรถถังแทน CNN นะครับได้มีการรายงาน เรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นจนเป็นที่มาของ การออกมาโลกขอโทษหลังรถถังและยานหุ้มเกราะของกองทัพเกิดเสียระหว่างทางบนถนนถึง2วันติดต่อกัน เหตุการณ์นี้ก็เป็นรถถังเกิดเสียเนื่องจากปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องใกล้อาคารรัฐสภาอ้างอิงจากการแถลงของกองทัพมาเลเซีย หนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์รายงานว่ารถถังเกิดปัญหาเครื่องขัดข้องราวประมาณ 10:30 น.นะครับแล้วก็ปรากฏว่าโดยรถถัง PT 91M นะครับเพิ่งเสร็จสิ้นการซ้อมพิธีสวนสนามฉลองวันชาตินะครับครบรอบ 65 ปีและกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปค่ายทหารซันเกเบซี นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีรายการลักษณะเดียวกันฮะก่อนหน้านี้ 24 ชั่วโมง CNN แถลงว่ากองทัพมาเลเซียนะครับ บอกว่ามีทีมซ่อมบำรุงนะฮะเสร็จสิ้นลงเวลา 12:30 น.ในการซ่อมนะครับรถถังตามเวลา ท้องถิ่นทำให้สามารถเดินทางไปยังจัตุรัสอิสรภาพหรือจัตุรัสเมอร์เดกานะครับซึ่งกังกัวลาลัมเปอร์จะใช้เป็นสถานที่จัดพิธีเฉลิมฉลองวันชาติ ขณะที่อีกรายกล่าวว่ารถถังเสียกลางถนนบนไฮเวย์และเสริมต่อว่ามาเลเซียต้องเข้าสู่สงครามหากพวกเราเป็นเสมือนรัสเซียทันที ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์สงครามในยูเครนนะครับตอนนี้รัสเซียยังคงลุกคืบ นะครับนอกจากนี้มาตรการคว่ำบาตรต่างๆที่ฝั่งสหภาพยุโรปทำการเล่นงานรัสเซียกำลังมีผลสะท้อนย้อนกลับไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเลขาธิการของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับก็ยอมรับนะครับบอกว่ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียตอนนี้สหภาพยุโรปกำลังได้รับบทเรียน นะครับที่รุนแรงแต่เขาก็เชื่อว่าไอ้บทเรียนที่รุนแรงและผลกระทบที่เกิดขึ้นต้องอดทน เพราะเชื่อว่าในระยะยาวนะครับรัสเซียจะต้องได้รับผลกระทบ เพราะว่ารัสเซียจะต้องพึ่งพา นะครับในฝั่งของสหภาพยุโรปโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้มาตรการการคว่ำบาตรนะครับไม่มีการส่งน้ำมันไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับรัสเซียจะอยู่ได้ยาวนานอย่างน้อย1ปีโดยจะไม่มีการได้รับผลกระทบใดๆเลย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น นะครับกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศปากีสถานปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับใน จีนปรากฏว่าเกิดอุทกภัยนะฮะน้ำแล้งนะฮะ น้ำแล้งกระทันหันต่อเนื่องในมาเลเซีย สิ่งที่น่าสนใจคือกระแสข่าวลือการรัฐประหารในมาเลเซียเกิดขึ้นหลังจากที่รถถังไปเสียถึง2ครั้ง2คราวซึ่งแน่นอนไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ต้องยอมรับนะครับฝั่งสหภาพยุโรปคาดหวังว่าจะเล่นงานรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรแต่โดนย้อนรอยเรื่องสงครามพลังงาน นะครับการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการค้าเรื่องของพลังงานแต่ตอนนี้รัสเซียกับกลุ่ม OPEC Plus ที่มีตะวันออกกลางร่วมมือกัน เล่นงานฝั่งสหภาพยุโรปที่ไม่สามารถผลิตน้ำมันเองได้ ทำให้ตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเยอรมนีนะครับต้องมีการปิด สถานที่ราชการในยามกลางคืนปิดไฟนะครับแล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญสำคัญที่เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามตอนนี้ปิดไฟหมดเพื่อที่จะ นะครับเก็บตุนพลังงานในช่วงหน้าหนาวนะครับแต่จนถึงขณะนี้โดยภาพรวมยังอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ นะครับเรื่องของตลาดหุ้น เรื่องของทองเรื่องของบิตคอยน์ปรากฏว่าร่วงลงอย่างต่อเนื่องและถือว่าเป็นการร่วงลงนะ ที่เกิดขึ้นติดต่อกันหลายวันหลังจากที่เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาออกมาแถลงเรื่องแนวโน้มนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้การวิตกเรื่องของการจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับส่งผลทำให้ตลาดหุ้นทองและบิตคอยน์ต่ำลงอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะถึงกลางเดือนกันยายน นะครับทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนะฮะโดยเฉพาะ ฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังลำบากเลยทีเดียว นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการรัฐประหารที่รถถังไปเสียถึง2ครั้งนะครับหน้ารัฐสภา นะครับหลังจากที่มีคำสั่งจำคุกนาจิบราซักอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับในข้อหาทุจริต 1MDB นะครับหรือ One Development Berhad นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็จู่ๆก็เกิดรถถังเสียถึง2ครั้งนะครับหน้ารัฐสภาทำให้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ จึงเกิดเขาเรียกว่าคานอำนาจและเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองเรื่องการรัฐประหารที่อาจจะเกิดขึ้นในมาเลเซีย สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในมาเลเซียกำลังวุ่นวายเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ
Kick.